ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจะสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตถเวสเตนายกาสัพเพปเตติตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปเตทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสสมิงโมคคันราโนจวามะเกทักขิเนสะวันเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนเนจังปฏิทาสิคุณากโรพุนโนอังคุริมาโรจะอุปาเรนันทเสวเรเทราปัญจะอิเมชาตานราเตติรกามมะเตสาติเตมหาเทราวิชิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจรันตาสีระเตเชนะอังสมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทจักครังปัจจโตอาติวาเมอังคุริมารกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวลสังยุตตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัจฉัตตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวะสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญจระมัจจัมหิวิหารันตังมหิตเร